สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณอุดมพรได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้หยิบยกจากคลิปของช่องมอดอ ที่ทางช่องของมอดอได้มีการทำคลิปที่ว่า ผู้ใหญ่บ้านจำปาดง เจออดีตผู้ใหญ่กกอกนำพิธีขบวนแห่พระ 07 พร้อมขบวน โดยยอดวิว 65,000 การรับชม ส่วนทางช่องของไอเสียทองปลอมกงแชร์ก็ได้ทำคลิป โดยยอดวิวนั้นมีผู้รับชมถึง 52,000 คน โดยการทำคลิปที่ว่า ตลาดเริ่มเปิดแล้วหน้าบ้านลุงพล แล้วมีการหยิบยกเอาคลิปของช่องมนโอม ที่ช่องมนโอมนั้นได้ทำคลิปที่นายเชพลมีการแห่อัญเชิญพระนาคปก โดยมีผู้รับชมจำนวน 3,300 ผู้รับชม ส่วนช่องแตน ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ก็ได้ทำคลิปที่ว่า ป้าแตนโชว์สเต็ปเสริงรำพร้อมทีมงานรำจำปาดง โดยมีผู้รับชม 3,200 ผู้รับชม จากประเด็นนี้นั้นคุณอุดมพรจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า อึ้งมากเมื่อเห็นยอดวิวของสองช่องนี้ เพราะลุงป้าไม่ถ่ายคลิปเอง ยอดก็เลยร่วง หาคลิปหลักหมื่นยากมาก ขนาดคลิปถวายพระให้วัด ยอดยังไม่ขึ้น ขนาดป้าโชว์สเต็ปแล้วนะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไอ้สามชั้นกับช่องมอดอเอาไปกินหมดแล้ว ยอดปังกว่าจำเลยอีก คุณอุดมพรได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ช่องมอดอไม่แผ่วเลย ทั้งที่เนื้อหาเดียวกันกับคนอื่น FC ชอบฟังคนปากหวาน พากย์เสียงนุ่มนวล เนื้อหาเดียวกัน FC เลยเลือกดูช่องที่เขาตัดต่อดี พูดน่าฟัง บอสเจนเสียงไม่เพราะ คนเลยไม่ค่อยอยากฟัง จำเลยมันไม่สนยอดวิวหรอกค่ะมันสนแต่ยอดบริจาคจาก FC ควาย คุณอุดมพรได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า คงยากแล้วล่ะสมัยนี้ทุกคนต้องประหยัด นับถอยหลัง เห็นหน้าเงียบๆฟาดเรียบนะคะ คุณอุดมพรได้ตอบกลับว่าอีหลีล่ะ ไม่แปลกถ้าเยอะสิแปลกฝ่ายยังรำคาญเลย วันๆมีแต่ชี้นิ้วจกปลาร้าส่งเสียงเป็นแสบแก้วหูพูดจาวางตัวที่สำคัญโชว์ขี้เกียจขืนดูมากๆได้ขี้เกียจตามๆกันอดตายทั้งโลก FC นะ พอดีเลยไปดูช่องอื่นที่มันเจริญหูเจริญตามากกว่านี่แหละนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามการกระทำ คุณอุดมพรได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า เดี๋ยวนี้นางไม่ค่อยไปนา นางบอกผัวไม่ให้ไปลำบาก คนรวยก็งี้แหละคอยไปเดินชี้นิ้วและตรวจงานก็พอ ก็เพราะผัวรักผัวหลงกลัวเมียลำบากแบบนี้ไง บ้านที่มีก็เลยไร้ฝา ถ้าหลานไม่ตายก็คงอยู่แบบนั้นจนเหี่ยวไปเองละมั้ง คุณอุดมพรได้ตอบกลับว่าระวังเถอะไม่ไปนาเดี๋ยวมีคนมาจิกลุงไปเด้อเขายิ่งหยอกล้อกันบ่อยๆอยู่ ตลาดน้อยนี่เขาขายของให้ใคร คุณอุดมพรได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่าพี่อ้วนไลฟ์ขายดีมากยาสีฟันกล่องละพันฮ่าฮ่ายอมรับในความขยันของมัน ปีที่แล้วขายดีมากยังขาดทุนปีนี้จะยังไงมาลุ้นกันแค่ค่าแรงแอดมินแต่ละเดือนก็แย่ล่ะ อึ้งมากมาดามเถิกติดซีรีส์ไม่สนใจแล้วถ่ายคลิป คุณอุดมพรได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ช่องมอดอเอาไปกินหมดทุกงานโปรใหม่ต้องมาแล้วล่ะ เรื่องยอดวิวแก้ไม่ได้แล้วต้องใช้การขายเท่านั้นถึงจะอยู่รอดดูไอ้หมูตอนสิวิ่งไปวิ่งมายอดวิวมันยังพอได้อยู่ ช่องมอดอยอดวิวนำลิว ช่องลุงป้าไปไกลมาก เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณวึงแหว่งกันต่อนะคะโดยคุณวึงแหว่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนโดยได้หยิบยก จากคลิปช่อง YouTube ทางฝั่งนายชัยพล โดยได้ทำคลิป ที่มีพระเข้าไป บริเวณที่มีการซ่อมแซมพญานาค แล้วได้ทำคลิปบอกว่าขนลุกเมื่อโยมพ่อมาแก้บนกับองค์ปู่ ด่วนพระได้มาดูองค์ปู่แล้วพูดคำนี้ถึงกับอึ้ง จากประเด็นนี้นั้นคุณวึงแหวงจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า แค่นี้ยังขนลุกถ้าหล่นทับพระไตรหาขึ้นมา จะไม่หมอยดุ้งเลยหรือ เขตก่อสร้างแต่ปล่อยให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป สับเพร่าตามเคย ว่าแต่เหมือนหลวงพ่อจะเล่นสไลเดอร์มากกว่านะ หลวงพ่อ enjoy สไลเดอร์ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขนลุกมากส้วมอยู่ไหนคะ ขนลุกทั้งวันใช้เข็มเบอร์ไหนเย็บแผล ของจิตให้ติดกันเนาะ เป็นการคัดสรรคน มันก็แค่ปูนปั้นจะมาองค์ปู่อะไรกันนักหนาวะ ตาบอดกันหรือไงเห็นกงจักเป็นดอกบัวตามจำเลยมันอะ อันตรายมากเกิดทับไข่ขึ้นมาคงมีคดีเพิ่ม ลุงต้ม800,000วิศวกรคุมงานอยู่ไหนครับ ขนหมอยนางเถิกลุก พระมีศีลแต่มาแก้บนกับปุ่นปัน มอมเมาแม้กระทั่งพระบาปที่สุด ขนลุกก็ไปขี้ขนลุกอะไรไม่เคยเห็นปูนเอามาปั้นเป็นสัตว์ต่างๆหรือไง เรียกปู่สรุปปูนปั้นนี่คือพ่อของพ่อมันใช่ไหม